สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่อง YouTube แอดทอน นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตร2ตัวบนสูตรใหม่นะครับ สูตรคู่ชุดจับชุดนั่นแหละฮะ2ตัวบนตรงนะครับ2ชุดเน้นๆเป็นสูตรใหม่ลงให้งวดแรกนะครับ ให้สมาชิกเพื่อเป็นแนวทางเด้อสมาชิกเด้อ ถ้าชอบก็ ฝากพิจารณาด้วยนะถ้าใครไม่ชอบก็มองผ่านได้นะครับ อ่ะ ก็ หลัก10ตัวเดียวเลยนะครับหลัก10บนตัวเดียวหลักหน่วยบนนี้2ตัวมา1ตัวจับคู่ชุดได้2คู่ชุดแบบนี้เลย นะผมจับอันนี้ผลออกนะครับ ผลออกเดี๋ยว วิเคราะห์พินิจวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายๆผมก็จะมีแจกสูตรเหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันช่องแอดทอนนักคำนวณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับ มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับให้สมาชิกแยกแยะ วิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองนะครับถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยนะครับ มาเริ่มคำนวณกันนะครับสมาชิกนะ <coughs> งวดแรกนะครับงวดที่1นะครับสูตร10ล่าง ที่ย้อนให้ดูนะครับย้อนให้ดู1 2 3 4 5งวด งวดที่1ฮะสูตรหลัก10ล่างนะครับ ได้เลข9เอ้ยโทษทีฮะหลัก10บนได้เลข9หน่วยบนได้7กับ8นะจับคู่ชุดก็2คู่ชุดฮะ9 7 9 8พนออก5 9 8นะครับ10บน9หน่วยบน8เข้าชุดนี้ฮะ98นะที่10หน่วยบนนะครับสมาชิกนะ10หน่วยบน ถูกเป็นงวดที่1อันนี้งวดที่1ครับ งวดที่2งวดที่3งวดที่4งวดที่5ทั้งหมด5งวดนะครับ ให้ <coughs> สมาชิก พิจารณา ไปดูงวดที่2กันฮะงวดที่2สูตร10บนตัวเดียวได้เลข1หน่วยบน2ตัวมา1ตัวได้5กับ6นะ ก็จับคู่ชุด1516ดอก116นะครับก็10บน1หน่วยบน6นะก็เข้า นะครับ ถูกงวดที่2ครับ10หน่วยบนนะครับ เอามาต่อกันงวดที่3ครับ งวดที่3สูตร10บนตัวเดียวเลข9หน่วยบน2ตัวมา1ตัวได้0กับ1นะครับ จับคู่2ชุดฮะ9091ครับดอก6 90ก็10บน9นะครับหน่วยบน0นะครับ ก็เข้าที่90นะครับ สูตรนี้นะครับสมาชิกนะเป็นสูตรใหม่ลงให้งวดแรกนะครับฉะนั้นสมาชิกวิเคราะห์ แล้วก็พิจารณาไปพร้อมกัน เข้ามาแค่นี้ละงวดที่1งวดที่2งวดที่3งวดที่4แล้วก็งวดที่5เข้ามาแค่5งวดนะครับถ้าย้อนขึ้นไปอีกไม่เข้าฮะ เข้าตั้งแต่งวดที่ออก598นี่ลงมานะครับ งวดที่4นะครับงวดที่4สูตรหลัก10บนตัวเดียวนะครับได้เลข9นะครับ หลักหน่วยบน2ตัวมา1ตัวได้2กับ3จับคู่ใน2คู่ชุดฮะ92 93นะครับก็ดอก593ที่เลข9ฮะ10บนนะหน่วยบนก็มาที่เลข3 93ฮะ ที่10หน่วยบน ถูกฮะ งวดที่ ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาสูตร2ตัวบนตรง สูตรใหม่นะครับลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ ลงให้งวดนี้เป็นงวดแรก สูตร หลัก10บน สูตรหลัก10บน ได้เลข0นะหลักหน่วยบนได้3กับ4จับคู่ได้2คู่ชุดนะได้03กับ04พอดอก504หลัก10บนนะก็ได้เลข0มาที่เลข0หลักหน่วยบนมาที่เลข4ก็เข้าคู่04เนี่ย ถูกครับเป็นงวด ที่5นะครับเป็นงวดที่5มาต่อกันงวดที่6งวดที่จะถึงนี้ลงจริงให้เป็นงวดแรก นะครับลงจริงให้เป็นงวดแรก งวดที่6ลงจริงให้เป็นงวดแรก สมาชิกจับสับสนหรือเปล่าเนี่ย น่าจะไม่สับสนกันนะ ขีดเส้นไว้กัน จะประมาณนี้ เห็นลางๆงวดที่จะถึงนี้ไปดูคณะวิธีทำนี้ตามนี้เลยนะสมาชิกนะตามนี้เลยครับ10บน นำหลักแสน1ครั้งบวก10บน2ครั้งบวก103ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งบวก10 3ตัวท้ายครั้งที่1 2ครั้ง บวก103ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก5คงที่5บวก0ได้5บวก0ได้5 5บวก4ลงท้ายเลข9 9บวก4ลงท้ายเลข3 3บวก4ลงท้ายเลข7 7บวก4ลงท้ายเลข1 1บวก5คงที่ลงท้ายเลข6ฮะ10บนตัวเดียวได้เลข6 5งวดนี้นะมาดูหลักหน่วยบน2ตัวมา1ตัว วิธีทำ นะครับ วิธีทำนำหลักแสน1ครั้ง บวกหลัก พัน1ครั้งบวกหน่วยบน1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก5คงที่ครับเอาบวกกันดู5บวก8นะครับลงท้ายด้วยเลข3 3บวก4ลงท้ายเลข7 7บวก5คงที่นะครับก็ลงท้ายเลข2ครับตำแหน่งแรก2บวกเพิ่มไป1แต้มก็ได้เลข3อ่ะหลักหน่วยบนงวดนี้ได้2กับ3จับคู่กันเลยฮะใครชอบจัดมองขัดผ่านนะครับ ก็10บนตัวเดียวงวดนี้นะครับ ได้เลข6อ่ะ หน่วยบน2ตัวมา1ตัวได้2กับ3 2กับ3หมวดที่6มาหรือไม่มา ฝากพิจารณาด้วยก็แล้วกัน นะครับ จับคู่ชุด2คู่ชุดฮะ6 2 6 3 รอผลออกนะงวดประจำวันที่ ครับ 1/7/67 อ่ะรอลุ้นกันฮะ2ชุด มาไม่มาไม่รู้หรอฮะ ทำตามสูตรนะชอบจัดขัดมองผ่านขอให้สมาชิกทุกท่าน นะครับ เฮงเฮงปังปังนะครับขอให้สมาชิกทุกท่านเฮงเฮงปังปัง นะ ขอบคุณทุกท่านเด้อสมาชิกเด้อที่ให้การติดตามชอบค่อยจัดเด้อสมาชิกเด้อเป็นสูตรใหม่นะครับชอบค่อยจัดนะครับ62 63นะ2ชุดบนนะครับ62 63นะครับ อ่ะพรุ่งนี้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ